เรียบร้อย <coughs> โอ้ยฉุนน่ะแต่หนักเหลืองนะผัดฉ่าเนี่ยมันต้องรสจัดๆใครขโมยหัวไปอ่ะหัวปลาดุกหายอ่ะ แล้วถ้าจะให้ดีอ่ะเข้าไปใกล้ๆจะเห็นเลยไฟแรงสุดฤทธิ์ เห็นไหม ผัดฉ่ามันแห้งๆผัดฉ่าน้ำจะขลุกขลิกไม่เยอะจนเกินไป ใครชอบมะเขือพวงก็กรุบกรุบกับกับเอา อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วเหรอทำไมมาเงียบๆล่ะให้ซุ้มให้เสียงหน่อยสิทักทายกันแบบภาษาโบราณโบราณนะคุณผู้ชมก็นี่ไม่ใช่คนรุ่นใหม่จ๋าสักขนาดนั้นอุ้ยตกใจมาเมื่อไหร่อ่ะแต่เห็นนะว่าเขาเดินเข้ามาแล้วไปตลาดถือของมาได้ไปไหนมาอ๋อเปล่าเปล่าอะไรคือของมาเยอะแยะเนี่ยมันเป็นบุคลิกของคนไทยชอบถามใส่ใจ อีกคนนึงก็ตอบบ้างเลี่ยงบ้างมันเป็นความน่าเอ็นดูนะแต่บางคนก็บอกว่านิสัยคนไทยตอบอะไรก็ไม่จริงไม่จริงนะคุณวันนี้กำลังนั่งดูเพลินเชียวผักก็ผักสมุนไพรก็สมุนไพรเผ็ดก็เผ็ดอยากกินจังเลยอ่ะผัดฉ่า คุณรู้ไหมผัดฉ่ามันคืออะไรเสียงมันก็ฉ่าแล้วแหละไอ้คำว่าฉ่าเนี่ยมันบอก character ของอาหารจานนั้นแกงเขียวหวานสีจะส้มเป็นไปไม่ได้แกงแดงสีจะเขียวใช่เหรอ เพราะฉะนั้นผัดฉ่าจะเงียบเงียบได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่ใช่มันจะต้องฉ่า เดินผ่านแฮะยิวมันต้องขนาดนั้นนะแล้วถ้าจะให้ดีอ่ะเข้าไปใกล้ๆจะเห็นเลยไฟแรงสุดฤทธิ์ผัดฉ่าอาหารร้อนแรงชาๆแบบนี้มาพร้อมกับกระทะแล้วคนจีนเป็นคนหิ้วกระทะมาค่ะและจริงๆแล้วผัดฉ่านะเครื่องเทศเยอะข่าตะไคร้ใบมะกรูดบางคนใช้โขลกแต่บางคนก็ใช้สับเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้วิธีสับเพราะเรามีความรู้สึกว่าผัดทีละอย่างกลิ่นมันจะค่อยๆออกค่อยๆออกพอโขลกรวมกันไปหมดปุ๊บโอ้ยหนักมือกระชายไปหน่อยหนักมือพริกไปหน่อยทีนี้ก็แยกไม่ได้แล้วล่ะสิใช่ไหม ผัดฉ่าเนี่ยรู้ว่าเครื่องปรุงมีกี่อย่างใช่แต่ใส่อย่างละเท่าไหร่ตามใจคุณค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับเราเรามีความรู้สึกว่าผัดฉ่าควรเป็นเครื่องปรุงที่เลือกเองอยากฉุนสมุนไพร อยากฉุนพริกเผ็ดมากเราก็ต้องดูนะผัดฉ่าเนื้อ ควรที่จะใช้ ใบกระเพราควายหรือใส่ใบยี่หร่าแต่ถ้าเป็นผัดฉ่าปลาดุกซึ่งกลิ่นมันคาวนะมันก็อีกแบบหนึ่งแต่จริงๆทั้งหมดก็คือผัดฉ่าเหมือนกันแหละ ปลาดุกเนี่ยเป็นปลาพื้นบ้านไทยแต่โบราณโบราณนะจำแม่เล่าได้ แม่จะเข้าไปที่สวนที่ท้องร่อง แม่จะเอาสุ่มไป <clears throat> แม่บอกว่าจะได้ปลาช่อนบ้างปลาดุกบ้าง ถ้าได้ปลาช่อนตัวยังเล็ก ไม่เอาเสียดาย ปล่อยไปก่อนตัวใหญ่ๆ แต่พอสุ่มจับเสร็จอุ๊ย ได้ปลาช่อนตัวใหญ่ อุ๊ยท้องอวบๆว้ายไม่เอาปล่อยเขากำลังจะออกไข่ออกลูก เดี๋ยวจะได้มีปลาช่อนเต็มท้องร่องเต็มบ่อ เห็นไหมไม่ใช่ว่ามีอะไรกินเยอะนะ ไม่มีจะกิน <clears throat> แต่ก็ยังคิดหน้าคิดหลัง คิดถึงอนาคต ดูสิไก่เลี้ยงไว้น่ะ ไม่ใช่อยู่ๆก็หยิบมาเชือดเปล่ากินไข่ไม่ปลดระวางอ่ะเขาไม่เอามาจัดการหรอกคุณ ปลาก็เหมือนกัน แต่คนบางคนไม่กินนะ พวกปลาไม่มีเกล็ดเขาบอกว่าปลาไม่มีเกล็ดอ่ะ ไม่ค่อยดี ไม่สะอาดไม่รู้เขาคิดอะไรเนาะคือสมัยก่อนอ่ะ โอ้ฉันจะเล่าดีไหมเนี่ยเขาบอกมีงานล้างป่าช้าที่วัด พอเขาไปเปิดป่าช้าแบบแฉะๆอ่ะพอเขาก็เจอปลาไหลอยู่ในหลุมศพเขาก็เลยบอกโอ้ยปลาไหลชอบกินแต่ของเน่าๆคิดมากเนาะเราก็ไม่เห็นสักแล้วกันเอามาพูดทำไมคุณน่ะ ก็ไม่รู้ฟังไปทำไมเรียนพูดอยู่ตรงนี้ได้ยินไปด้วย คนเลยไม่ค่อยกล้ากิน เลิกคิดได้แล้วนะคะ ว่าเอาหมาเน่าตัวหนึ่งโยนลงบ่อปลาดุกกินใหญ่เลยเลยเลิกโบราณ สมัยเนี้ยเขาเลี้ยงปลาในระบบเกษตรสมัยใหม่ สะอาดค่ะเขามีอาหารปลา มีวัคซีนเขามียาปฏิชีวนะ เพราะฉะนั้นปลาดุกสมัยนี้เกิดจากการเลี้ยงที่ถูกสุขอนามัยค่ะเดียนชอบค่ะ วันเก่าๆมีปลาดุกตัวเหลืองๆด้วยนะท้องเหลืองๆเขาเรียกปลาดุกอุยใช่ไหมคะเป็นปลาดุกที่อยู่ตามท้องนา หรือปลาดุกนานั่นแหละ แล้วก็ปลาดุกเลี้ยงมีสองแบบปลาดุกในคลองกับปลาดุกในท้องนาต่างกันนะคะ เพราะในท้องนามันก็ฮุบจิ้งหรีดบ้าง หอยทากบ้าง ตั๊กแตนบ้างอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นปลาดุกแถวนั้นอาจจะสุขภาพดี เนื้อจะหวานเขาบอกว่าปลาดุกนาปลาดุกอุยอร่อยอะค่ะ เสร็จแล้วพอได้ปลาดุกกลับมานะ มีวิธีล้างค่ะ ไม่ใช่มาถึงเสร็จก็ปลาดุกโยนลงหม้อโว้ยไม่ได้ เริ่มแรกเลยนะคะ เอาปลาดุกล้างน้ำให้สะอาด เอาเกลือ เกลือเนี่ยจะต้องเป็นเกลือทะเลห่อละ2 บาท 3 บาทอะไรนั่นน่ะเคล้าเข้าไปให้เยอะๆเลย หมกไว้ก่อน หมกไว้สัก 15 นาทีก็ยังดี แล้วไปล้างออกให้หมด อันนี้ step หนึ่งเกลือจะทำให้เมือกต่างๆของเขาหายไป ปลาจะดูสะอาดขึ้น แต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปต้องใช้น้ำเย็นจัดๆผสมน้ำแข็งก็ได้ น้ำส้มสายชูใส่ลงไป แล้วก็เอาปลาดุกที่ล้างแล้วด้วยเกลือใส่ลงไปอีก เคล้าเคล้าหมกไว้อีก คราวนี้น้ำส้มสายชูเนี่ยนอกจากจะทำให้กลิ่นของมันหาย เมือกหมดอีก ทั้งๆที่หมดไปแล้วจากเกลือนะ เนื้อมันจะรัดตึงตึงแบบเนี้ยเสร็จแล้วทำไมรู้ไหมเวลาเรามาทำกับข้าวเนื้อปลาดุกไม่เละไม่เปรี้ยวเหรออ้อยเปล่า ดองเหรอเปล่า เอาไปล้างอุ้ยน้ำส้มสายชูมันไม่ซุกเข้าไปในเนื้อปลาดุกก็อีกแค่15นาที20นาทีหรอกแค่ทำเถอะเชื่อฉันออกมาเป๊ะอุ้ยปลาดุกจะน่ากินน่ากินเนื้อตึงเชียวนี่คือเคล็ดลับนะถ้าฉันไม่รักฉันไม่บอกคุณหรอก ทีนี้พอมาพูดถึงสมุนไพรก็ใช้หมดนะบางคนใช้กะเพราบางคนใช้โหระพาสำหรับเราเราใช้ทั้งกะเพราแล้วก็ใช้ทั้งโหระพาเลยคุณนอกจากสมุนไพรที่ใช้แล้วนะผัดฉ่าไม่ควรขาดเลยนะคุณนั่นก็คืออะไรรู้ป่ะกระชายกระชายเนี่ยเพิ่มความลุ่มร้อนดับกลิ่นคาวเป็นเลิศนอกจากสมุนไพรแล้วนะยังมีผักอีกฉันใส่มะเขือเปราะทำไมต้องเลือกเป็นมะเขือเปราะเพราะมะเขือเปราะเมื่อใส่ไปเสร็จนะเอาน้ำใส่หน่อยปิดฝามะเขือมันจะสุกสีมันจะสวยเวลากินมะเขือมันจะหวานมันช่วยลดความเผ็ดในปากได้เพราะกินเนี่ยผัดฉ่าเผ็ดๆพอเคี้ยวมะเขือหน่อยมะเขือมันยังร้อนๆใช่ไหมมันอาจจะดูเหมือนเผ็ดมากขึ้นแต่มะเขือช่วยลดความเผ็ดในปากคุณได้เชื่อฉันสิต้องใส่มะเขือเปราะแต่บางคนก็ชอบนะมะเขือพวงวันนี้ก็จะใส่เอาใจคุณละกันจริงๆมะเขือพวงสรรพคุณในการรักษาโรคและดูแลสุขภาพสูงมากนะสารต้านอนุมูลอิสระก็เยอะอ่ะคุณไม่เชื่อเหรอว่ามะเขือพวงดีเสิร์ชไหมแข่งกันอ่ะคุณดูฉันก็ดูมะเขือพวงคุณเข้าไปดีนี่ดูเลยฉันก็จะดู เห็นไหม เห็นเหมือนกันใช่ไหมว่ามะเขือพวงอ่ะดีต่อสุขภาพสี่ซ่าลูกอ่ะหรือกำมือก็เฟี้ยงลงไปเถอะในกระทะลูกต้องไปกินเขี่ยออกแม่กินเองไม่เป็นไร มะเขือพวงดีต่อสุขภาพ นี่พูดถึงเรื่องสมุนไพรที่ใส่แล้วเครื่องเทศนะแล้วก็พูดเรื่อง ผักที่ใส่แล้วแต่คุณยังไม่รู้เลยใช่ไหมว่าวันนี้ฉันจะทำผัดฉ่าอะไร <laughs> ผัดฉ่าปลาดุกดุกดุก จะบอกว่าเนี่ยคือบรรดาเครื่อง ผัดฉ่าทั้งหลายแหล่ โหระพาเป็นยังไงรู้ไหมเลือกยังไงกะเพรามันคืออะไรต่างกันยังไง จะต้องบอกไหมอะว่าดูที่ไหนบ้างโอ้ยถ้าจะให้จิ้มนะนี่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  อุ้ย หาที่ไหนคุณก็มีความรู้ทั้งนั้นแหละอยู่แต่ว่าจะลงมือทำเองหรือเปล่าก็บอกว่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่เท่าอะไรลงมือทำเพราะฉะนั้นวันนี้ฉันอยากรู้จริงๆฉันต้องลงมือทำค่ะภาษาฝรั่งเขาก็มีนะคุณ learning by doing เรียนด้วยการกระทำค่ะ ฟังไปก็เท่านั้นแหละดูคลิปไปก็เท่านั้นดูรายการทีวีฉันไปก็เท่านั้น ถ้าคุณไม่เข้าครัวคุณจะรู้เหรอว่าจานของฉันนะมีมนต์ มีคนเขาบอกนะฉันเป็นคนอ่ะมีเสน่ห์ แต่เป็นเสน่ห์ร้ายปลายตะหลิวค่ะ <laughs> ใส่น้ำมันลงไปผัดฉ่าต้องไม่ขี้เหนียวน้ำมันนะคุณ ฉันใส่เยอะอย่าว่ากันฉันเป็นคนทำอะไรใจถึงเรื่องใส่เครื่องปรุงเนี่ยถึงไหนถึงกันจริงเริ่มต้นนะกระเทียมปลาดุกเยอะไหมอุ้ยตายนิดเดียวเองนี่ใส่ไปครึ่งหนึ่งที่จริงต้องใส่เยอะ กระเทียมฉันจะผัดไปพร้อมกับหอมแดงทุกอย่างสับบอกแล้วของฉันจะไม่โขลกบางคนก็ใช้โขลกนะข่าสับอย่าใส่เยอะมันปลาแต่ใส่ไปหน่อยนึงพอมีกลิ่นใส่อะไรก็เรียงตามลำดับด้วยนะใส่พริกขี้หนูลงไปเผ็ดระดับหนึ่งบอกแล้วเราเป็นคนชอบใส่พริกชี้ฟ้าเหลืองพริกชี้ฟ้าเขียวแดงนิดหนึ่งแต่หนักเหลืองนะผัดฉ่าเนี่ยมันต้องรสจัดๆเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บเสร็จแล้วก็จัดการผัดซะ ฉันว่ายังเผ็ดไม่พอ พริกต้องเยอะ ใส่อะไรมากใส่อะไรน้อยก็ตามใจคุณ ใส่ไปเถอะ ฉันว่าไม่รู้ฉันจะ ขยักไว้ทำไม ใส่หมดนี่แหละ ปลาดุกมีนิดเดียวเนี่ยเครื่องเยอะแยะเอาเครื่องไปคลุกข้าวปลาดุกไม่ต้องกินเยอะเปลืองเนาะ ผัดไป เอาให้หอมๆเลย ต้องผัดจนกระทั่งหอมจริงๆนะเนี่ยไม่หอมไม่ได้ ผัด จนฉุนกันทั่วบ้าน ไม่งั้นตำรับนี้จะไม่เรียกว่าผัดฉ่าเป็นยังไง ทุกอย่างสับละเอียดผัดจนกระทั่งหอมคุณก็อยากจะรู้ใช่ไหมว่าใส่อะไรบ้างไม่ใช่เรื่องยุ่งยากปลาดุก ล้างยังไงล่ะ บอกแล้วนะล้างเกลือรอบนึงจำได้ใช่ไหมล้างในน้ำเย็นๆผสมน้ำส้มสายชูแช่ไว้ก่อนนี่ไงไม่มีเมือกเลย เนื้อใสสวยจับดูไม่ลื่น ดมก็จะไม่มีกลิ่นคาวเนี่ยจับหนังนะยังไม่มีเมือกถ้ายังมีเมือกไม่ได้ ใส่ลงไปเลยอุ้ยตายมีหัว ตายแล้วหัวปลาดุกอย่าให้ใครนะฉันจอง ดูสิเอาหาง ใครขโมยหัวไปอ่ะหัวปลาดุกหายอ่ะ เสร็จแล้วก็ผัด เห็นไหม เพราะว่าเราใส่น้ำส้มสายชูเนื้อปลาจะไม่เละง่าย พอเป็นแบบนี้ นะคะ มะเขือเปราะ ใส่ลงไปกระชาย พริกไทย ใบมะกรูด เฉกๆน้ำสะอาด เนี่ยเสียงฉี่ฉามาแล้วนี่แหละนี่แหละ ขยับนิดๆไม่ต้องกลัวปลาดุกจะเละไม่มีทางเห็นไหม ปรุงรสเหรอคะ น้ำตาลปี๊บนิดเดียวนะอย่าเยอะนะเมนูนี้เขาไปกินหวานกันนะคุณเอาพอติดปลายลิ้น น้ำปลา นิดนึงฉันเป็นคนชอบนะนิดนึงแล้วกันผงปรุงรสไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะอย่าว่ากันเหลืออยู่ตรงนี้อ่ะผัดอีกทีหนึ่ง มะเขือจะดำจะคล้ำไม่เป็นไรเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำมันไม่ได้เยอะผัดฉ่าเนี่ยเขาไม่ได้ใส่น้ำเยอะนะคุณ แค่นี้ คุณอย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เข้าครัว หัดหยิบโทรศัพท์มาถ่ายโน่นถ่ายนี่อะไรก็ไม่รู้แต่ต้องถ่ายเรื่องนี้ไว้ก่อน กด ลูกจ๋า วันนี้แม่ทำปลาดุกผัดฉ่าลูกหนูดูสิปลาดุกเป็นชิ้นๆเลยเนื้อปลาดุกแม่ไม่เละด้วยเห็นไหมลูกนี่ เพราะอะไรเพราะแม่ล้างเกลือแล้วก็แช่น้ำส้มสายชูนิดนึงกระชายแม่ซอยเองนะลูกแม่ไม่ได้ซื้อกระชายมาเพราะแม่กลัวกระชายมัน ก็ใส่อะไรก็ไม่รู้มันไม่หอมลูก นี่ดูสิเขียวๆแดงๆเต็มไปหมดเลยนี่เดี๋ยวลูกมาดูใกล้ๆลูกนี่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  น่ากินใช่ไหมลูกเนี่ยผัดฉ่าฝีมือแม่เดี๋ยวแม่จะจดสูตรมาให้นะลูกนะอ๋อหนูอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่ดูไบ <laughs> ไปไกลเชียวโลกอย่าลืมซื้อช็อกโกแลตดูไบมาฝากด้วยนะลูกนะนี่ เห็นไหมแค่นี้ก็ record ไปได้แล้วแล้วก็ส่งไปสิ สุกแล้วใช่ไหมมะเขือพวงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้อย่าใส่ตามใจชอบพริกชี้ฟ้ากะเพรา อย่าขี้เหนียวของพวกนี้ โหระพา ไม่ขี้เหนียวนะเสร็จแล้วทำยังไง พริกอีกทีหนึ่ง ดูสิ เห็นไหม ผัดฉ่ามันแห้งๆผัดฉ่าน้ำจะขลุกขลิกไม่เยอะจนเกินไป เอาละทั้งหมดสุกแล้ว เสิร์ฟแบบธรรมดาไม่ใช่จานของยิ่งศักดิ์นะมันต้องมีวิธีเสิร์ฟค่ะ เราก็เตรียมกระทะร้อนของเราไว้ให้พร้อม แล้วก็จัดการเสิร์ฟในกระทะร้อน ต้องเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ นี่เสร็จเรียบร้อย <coughs> โอ้ยฉุนน่ะ วันไหนจะทำผัดชานะ <coughs> ต้องจองร้านสระผมไว้ทำเสร็จกินเสร็จต้องรีบไปเสริมสวยหัวเหม็น เดี๋ยวสุดที่รักได้กลิ่นใต้เธอหลุดมาจากกระทะผัดชาเหรอ ปลาดุกเนื้อนุ่ม แน่นเพราะเราล้างจนสะอาดจะไม่มีกลิ่นคาวเห็นไหมคะ มะเขือเปราะเป็นไงสุกหวานชวนรับประทาน ใครชอบมะเขือพวงก็กรุบกรุบกับกับเอา พริกไทยเม็ดก็อยู่นี่ กระชายก็อยู่เต็มไปหมดคุณรู้ไหมปลาดุกชิ้นหนึ่งกับข้าวสวยจานหนึ่ง เขาก็ยังอยู่กันได้แล้วก็อร่อยอร่อย คุณลองทำดูนะ รู้แล้วใช่ไหมทำไมถึงเรียกว่าผัดฉ่าจะฉ่าตอนอยู่ในกระทะหรือจะฉ่าตอนเสิร์ฟก็เรื่องของคุณ หรือว่า กินไปเสร็จ ท้องร้อนฉ่า ก็แล้วแต่คุณ จะฉ่าตอนไหนก็เถอะขอให้มันอร่อยแล้วก็เป็นตำรับของเรานะ อย่าลืมส่งต่อให้คนอื่นนะปลาดุกผัดฉ่า เดี๋ยววันนี้ฉันจะใช้น้ำมันงามาอุ่นจนร้อนจัดคุณดูแล้วกันฉันยังไม่บอกตอนนี้หรอก แล้วเวลาต้มยิ่งสำคัญนะเราต้องให้มันมีรสชาติในน้ำอ่ะเราใส่น้ำตาลกรวดซีอิ๊วขาวนิดนึงถ้าคุณชอบ